BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รอบโลก Daily ข่าววันนี้ที่ต้องรู้อยู่กับดิฉันโบกี้พัทรีแทนคุณกรุณาบัวคำศรี1วันนะคะ วันนี้เราจะไปเริ่มต้นกันที่เรื่องของอัฟกานิสถาน พาคุณผู้ชมไปดูสถานการณ์ที่นั่น ว่าหลังการถอนกองกำลังของกองทัพสหรัฐออกไปแล้วเป็นอย่างไรบ้าง โดยเมื่อค่ำวานนี้ค่ะ วันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมานะคะ เป็นวันที่เที่ยวบินไฟล์แรกหลังการถอนกำลังออกไปของกองกำลังสหรัฐขึ้นบินค่ะ โดยเป็นเที่ยวบินที่อพยพชาวต่างชาติออกมาจากกรุงคาบูลนะคะ อีกหลักร้อยคนค่ะ ส่วนสถานการณ์ในประเทศก็ยังคงมีรายงานการประท้วงอย่างต่อเนื่องนะคะ รวมถึงมีรายงานว่ากลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยถูกสมาชิกกลุ่มตาลีบันทำร้ายร่างกาย ทั้งผู้หญิงที่ออกมาประท้วงแล้วก็นักข่าวที่เข้าไปทำข่าวค่ะ นี่เป็นภาพของผู้อพยพล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะ โดยมีทั้งชาวอัฟกันและชาวต่างชาติ ได้แก่ชาวอเมริกัน แคนาดา ยูเครน และเยอรมันค่ะ ทั้งหมดเดินทางมาขึ้นเครื่องบินของสายการบินกาตาร์แอร์เวย์ที่สนามบินฮามิด คาไซ โดยรายงานระบุว่าผู้โดยสารจากไฟล์แรกที่เดินทางออกจากอัฟกานิสถาน หลังเลยเส้นตายการถอนทหารเมื่อวันที่ 31 สิงหาคม มีทั้งหมดราว 113 รายนะคะ ใช้เวลาไม่นานก็เดินทางถึงที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ค่ะ ที่ขณะนี้เมืองหลวงดังกล่าวได้กลายมาเป็นจุดพักคอยของผู้อพยพชาวอัฟกันจำนวนมาก ก่อนจะเดินทางไปยังประเทศที่ 3 ต่อในอนาคต ชาวอัฟกันที่มีเอกสารและหนังสือเดินทางถูกต้องเล่าให้ฟังว่าพวกเขาใช้เวลาและความพยายามอยู่นานค่ะ กว่าจะสามารถพาตัวเองออกมาจากอัฟกานิสถานได้
But that was very difficult. That's like 10, 20 days we are trying every day, but no one can help us. Like we will go, but there is like shooting, but we will go and come back.
My son is in Canada, so he was really pushing me to leave. Unfortunately, I had to leave my mother, sisters, brothers in Kabul. They were sleeping, and I didn't tell them. I just left, and I called them from the airport.
หลังภารกิจอพยพล่าสุดเกิดขึ้นอย่างราบรื่นค่ะ ต่อมาทางทำเนียบขาวออกแถลงการแสดงความยินดีกับ
Can you explain a little bit more about why the White House in a statement is calling the Taliban
ชาวอเมริกันตกค้างที่ในที่สุดพวกเขาก็ได้กลับบ้าน รวมถึงระบุว่าทางกลุ่มตาลีบันให้ความร่วมมืออย่าง
businesslike and professional?
ดีในการ
Well, I would note that
อพยพคนออกครั้งนี้
in that statement, what we were announcing was the fact that a Qatari
แม้ว่าจะเป็นการอพยพที่เลยจากกำหนดเวลาตามข้อตกลงมาแล้วก็ตาม ค่ะ
Airlines flight
Successfully landed in Qatar. Well, I would note that in that statement, what we were announcing was the fact that a Qatari Airlines flight successfully landed in Qatar with American citizens, legal permanent residents, and Afghans on board who joined us in our fight over the last several years. We wanted to note that the Taliban was cooperative in facilitating the departure of these American citizens and legal permanent residents from HKIA.
ชาวอัฟกันใน ประเทศในเวลานี้นะคะก็ยังต้องจับตาดูสถานการณ์กันต่อไปเพราะถึงแม้ว่าชาวต่างชาติตอนนี้จะอพยพออกมาได้อย่างปลอดภัยแล้วแต่คนในประเทศก็ยังคงน่าเป็นห่วงอยู่แล้วก็ยังคงมีรายงานนะคะพบว่ามีการใช้ความรุนแรงจากกลุ่มตาลิบันเพิ่มขึ้นค่ะ ช่วงหลายวันที่ผ่านมาในกรุงคาบูลและหลายเมืองของอัฟกานิสถานค่ะปรากฏภาพของผู้ประท้วงทั้งชายและหญิงความไม่พอใจมีหลายประเด็นนะคะตั้งแต่สิทธิของผู้หญิงที่ตาลิบันกำหนดกฎใหม่ๆออกมาเรื่อยๆโดยล่าสุดคือห้ามผู้หญิงเล่นกีฬารวมถึงผู้ประท้วงยังไม่พอใจปากีสถานค่ะเพราะมองว่าอยู่เบื้องหลังและสนับสนุนรัฐบาลตาลิบันอย่างลับๆเกิดความวุ่นวายขึ้นนะคะเมื่อตาลิบันยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อควบคุมฝูงชนและมีรายงานผู้ประท้วงหลายสิบรายถูกจับกุมก่อนได้รับการปล่อยตัวในเวลาต่อมา สิ่งที่เกิดขึ้นกำลังถูกจับตามองจากทั่วโลกค่ะว่าตาลิบันจะรับมือกับเสียงต่อต้านอย่างไรในช่วงเวลาที่รัฐบาลชุดใหม่ที่พวกเขาจัดตั้งเพิ่งจะเป็นรูปเป็นร่างและโดยเฉพาะว่าผู้ประท้วงจำนวนมากเป็นผู้หญิงนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีภาพที่เผยออกมาค่ะแสดงให้เห็นว่าสมาชิกตาลิบันจ่อปลายกระบอกปืนไปยังผู้ประท้วงที่เป็นผู้หญิงรวมถึงตามมาด้วยการออกกฎว่าการประท้วงใดๆก็ตามต้องขออนุญาตก่อนรวมถึงตาลิบันจะตรวจเช็คเนื้อหาในป้ายที่นำมาประท้วงด้วยนะคะ ความพยายามควบคุมและจำกัดสิทธิแล้วก็เสียงของประชาชนนำมาซึ่งความกังวลโดยเฉพาะต่อประเด็นสิทธิของผู้หญิงค่ะเพราะว่าขณะนี้มีหลักฐานมากมายที่สะท้อนออกมาว่าตาลิบันอาจไม่ได้เปิดกว้างให้กับผู้หญิงตามที่ให้คำมั่นไว้ตั้งแต่ภาพสมาชิกตาลิบันเอาปืนจ่อผู้หญิงไปจนถึงกฎระเบียบใหม่ๆและที่สำคัญที่สุดนะคะคือการที่สมาชิกในคณะรัฐบาลใหม่ไม่มีผู้หญิงแม้แต่คนเดียวค่ะ ในการประชุมของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเมื่อวานนี้มีเสียงจากผู้หญิงคนสำคัญได้แก่มาลาลายูซัฟ ไซ
As of 2 days ago,
อดีตเหยื่อที่ถูก ตาลิบันลอบสังหารนะคะ
with a de facto administration announced by the Taliban.
รวมถึงเสียงจากนักเคลื่อนไหวเพื่อ สิทธิสตรีที่มองว่า
And its members must remember their commitment to the protection
อัฟกานิสถานยุค ใหม่ เพิ่งก่อตั้งขึ้นไม่นานแต่ทุกวัน
of the dignity and worth.
นี้เรามีผู้หญิงจำนวนมากที่มีบทบาท
500 female women judges and prosecutors working throughout the country.
สำคัญและช่วยขับ เคลื่อนสังคม ฉะนั้นรัฐบาลไม่ควรทำลาย ความก้าวหน้านี้ค่ะ
We have some 12,000 women in the police and The UN and its members must remember their commitment to the protection of the dignity and worth of the human person. We must support education for Afghan girls because it is their human right and because it is vital to a peaceful and stable Afghanistan.
Our modern state was just 20 years old, but we had 500 female women judges and prosecutors working throughout the country. We had some 12,000 women in the police and in the army. Today, they are all in hiding, fearful for their lives and for their families.
และไม่เพียงแค่ผู้หญิงที่เป็นกังวลนะคะว่าจะได้รับผลกระทบจากการเข้ามาปกครองของรัฐบาลตาลิบัน อีกหนึ่งกลุ่มก็คือนักข่าวนั่นเองค่ะ เพราะว่ามีรายงานว่านักข่าวที่ลงพื้นที่ไปทำข่าวการประท้วง ก็ถูกควบคุมตัวแล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยค่ะ นี่เป็นหลักฐานจากการถูกทำร้ายนะคะ นักข่าว2รายนี้โชว์รอยแผลฟกช้ำให้กับช่างภาพของสำนักข่าวรอยเตอร์ดูค่ะ ทั้งคู่มาจากสำนักข่าวอาติลาลอสถูกจับกุมระหว่างการรายงานข่าวประท้วงในกรุงคาบู จากนั้นตาลิบันก็พาพวกเขาไปที่สถานีตำรวจก่อนจะกระทืบและใช้แส้ฟาดไม่ยั้งจนพวกเขาสลบไป เมื่อฟื้นขึ้นมานะคะ เขาพบว่าตนเองถูกคุมขังอยู่หลายชั่วโมง ก่อนจะได้รับการปล่อยตัว โดยนับตั้งแต่วันพุธที่ผ่านมามีผู้สื่อข่าวของสำนักข่าวนี้ ถูกตาลิบันจับกุมไปแล้ว 5 รายค่ะ
7-8 نفر به جان ما تا که زور داشتن می‌زدن، یعنی با آخرین زور خود چوبا رو بالا می‌کرد می‌زد به جان. بعد از اینکه بسیار ما را زدن، دیدم که از حال رفتیم و یعنی ما کاملا بی‌حال شدیم.
هرچی داد و بیداد می‌کردم که من نکردم، با من خشونت نکنی، من خبرنگار هستم، اهمیت نمی‌دادن. اتفاقا مسخره می‌کردن که خبرنگار هستی فیلم پخش می‌کنی، تظاهرات گسترش میتین. من فقط داد و بیداد می‌کردم. تمام طالبایی که آمده بودن برای زدن من همه همسن‌و سال من بودن، از من پایین‌تر، حتی 18 ساله، 17 ساله، بسیار جوان جوان بودن، آمده بودن که مرا بزنن.
ก่อนหน้านี้เองก็มีรายงานว่าช่างภาพของสำนักข่าว Tolo News ค่ะ ถูกตาลิบันยึดกล้องไปนานถึง 3 ชั่วโมง เพื่อตรวจ footage ด้านรายงานขององค์กร Committee to Protect Journalists หรือว่า CPJ นะคะ ก็คาดว่านับตั้งแต่เกิดเหตุประท้วงขึ้น มีผู้สื่อข่าวถูกตาลิบันจับกุมแล้วมากถึง 14 คน ในจำนวนนี้บางคนถูกคุมขังนานถึง 2 วันกว่าจะได้รับการปล่อยตัวค่ะ ปิดท้ายด้วยรายงานจากสหประชาชาตินะคะ รวมถึงเสียงความเป็นกังวลจากคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ ที่มองว่าอัฟกานิสถานในเวลานี้ต้องการความช่วยเหลือด้านสิทธิมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนค่ะ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNDP เผยรายงานใหม่ที่คาดการณ์ว่าด้วยสถานการณ์ทางการเมืองและเศรษฐกิจของประเทศในเวลานี้จะส่งผลให้ราว97%ของประชาชนชาวอัฟกานิสถานมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลง
We need
โดยอาจ หล่นลงไปอยู่ภายใต้เส้นความยากจน
Have been disconnected.
ภายในครึ่งปีหน้า
A lot of needs in Of basic infrastructure,
และขณะนี้นะคะกว่าครึ่งหนึ่งของประชากรทั่วประเทศ
health facilities, water sanitation facilities,
ที่มีราว 38 ล้านคน กำลังต้องการความช่วยเหลือทางมนุษยธรรมอย่างเร่งด่วนค่ะ
and neutral and impartial and independent humanitarianism,
ด้านปีเตอร์เมาเรอร์ค่ะ
but also by creating conditions
ประธานคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศ
which will minimize humanitarian
ก็ออกมาระบุว่าทางองค์กรขอเรียกร้องให้นานาชาติ
aid
ส่งความช่วยเหลือให้อัฟกานิสถาน
and which will kickstart.
เพราะตลอดช่วง 4 วันที่ผ่านมาของการลงพื้นที่ เขาได้เห็นภาพผู้คนมากมายที่ได้รับผลกระทบจากการต่อสู้ในสงครามค่ะ
There is no family in Afghanistan which has not seen at least one family member injured, killed, maimed, affected. People are missing. Families have been disconnected. A lot of needs in terms of basic infrastructure, health facilities, water sanitation facilities, economic opportunities for people.
นั่นก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นในอัฟกานิสถานเวลานี้นะคะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาจะพาคุณผู้ชมไปรำลึกถึงเหตุการณ์ 9/11 นะคะ เพราะว่าในวันพรุ่งนี้จะครบรอบ 20 ปี 11 กันยายน เหตุการณ์วินาศกรรมที่เกิดขึ้นนะคะ และผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้เกิดอะไรขึ้นกับสหรัฐอเมริกาบ้าง เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ